ช่วยดูก่อนดิ ลงไปดูใต้เตียงดิ เร็วเผื่ออยู่ใต้เตียง ลงไปดูให้หน่อย ดูก็ดูด้วยกันตอนหารีโมทไม่ช่วยหันหาล่ะ
โอ้ย อืม
เตง
ฮะ
หยิบขวดน้ำหอมหน้ากระจกในห้องน้ำให้หน่อย
โอ้โห คนไหนอ่ะ
ขวดสีส้มๆมาที่อยู่ตรงหน้ากระจกอ่ะ
เอ้ยสีส้ม โหนี่ทองมาเลย ส้มไหนอ่ะมันไม่เห็นมีสีส้มเลย
ว้ายสีส้มมาที่อยู่ตรงหน้ากระจกอ่ะที่มันเป็นขอบสีทองทองอ่ะ
ขอบสีทอง
อ๋อ
แม่งขอบทองทุกยี่ห้อเลย
ได้ยังเนี่ยนานละ
เมย์ก็มันไม่มีอ่ะ
โอ้ยมันจะไม่มีได้ยังไงมันก็อยู่ตรงหน้ากระจกนั่นแหละสีส้มอ่ะตรงที่มันขอบสีทองอ่ะมึงสังเกตดีๆสิ
เนี่ยมีแต่สีแดงเนี่ยแล้วก็สีทองหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
มาดูดิมาดูมันไม่มีเนี่ย
แล้วถ้ากูลุกไปแล้วถ้ามันมีนะ
ก็มันไม่มีจริงๆมาดูมาดู
แล้วถ้ามันมีล่ะ นี่ไงมึงนี่นะไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง
นี่สีอะไร
สีอะไรสีส้มแล้วขอบสีอะไร
ทอง
เออแค่นั้นแหละไม่ ได้เรื่องเลย ตลอดทุกรอบอะไรก็ไม่รู้
แบบนี้เมียใครเป็นบ้างครับไอ้ใช้หยิบนู่นหยิบนี่นะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่สิ่งที่มันสื่อสารกับเราเนี่ยสิครับคือเป็นปัญหาชิบหาย
โอ้ยอะไรวะ เว้น
อะไร
ห้าอะไรอ่ะ
ก็หารีโมทไงจะเอามากดเปลี่ยนช่องโฆษณาดูดิ
เอาแล้วล่าสุดเอาไว้ไหนอ่ะ
ก็ไว้บนเตียงเนี่ยแหละ
อืม
เร็วช่วยดูก่อนดิลงไปดูใต้เตียงดิเร็วเผื่ออยู่ใต้เตียงลงไปดูให้หน่อยช่วยหาหน่อยได้ไหมดูก็ดูด้วยกันตอนหารีโมทไม่ช่วยหันหาล่ะ
มันพูดไม่ได้
พูดอะไร เร็วๆ เจอไหม เอ้ากูถามว่าเจอหรือเปล่า
ไม่มี
จะไม่มีได้ไงทำไมไม่ดูให้มันดีๆล่ะ
ดูดีแล้ว
ดูดีแล้วแล้วไหนล่ะมันก็ต้องเจอสิ
แล้วดูบนเตียงยังไงใต้หมอนดูดิดูดิ
ก็ดูหมดแล้ว
มีไหม
ก็มันยังไม่เจอเนี่ย
โอ้ย อืม กูเจอแล้ว อืม
เฮ้ยเก่งว่ะ แค่เนี้ย แล้วมันไม่ดีๆเตียงพัง
แม่งให้กูรับจบตลอดก่อนนอนนี่ รีโมทแม่งต้องหายทุกคืนส่วนกูก็หาไปเหอะแม่งเอ้ยกำลังจะหลับอยู่แล้วเชียว
ดีๆเดี๋ยวเตียงกูพังเนี่ยสอกให้ อะไรมึงบ่นอะไรในใจเนี่ยมึงพูดดิ
เปล่า
ฮะ
ไม่ได้บ่นอะไรเลยคือแค่จะบอกว่าเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อย่า อะไร
นี่อาฮะ เนี่ยคือ เขาซื้อยาสตรีเฟนาย ตาบุญมาฝากอ่ะเห็น กระปุกเก่าของตัวเองอ่ะรับประทานใกล้หมดแล้ว
อืม อืมตัวเองนี่นะ รู้ใจเขาจริงๆเลยน่ารักที่สุดเลย้
โอ ย
น่ารักจริง
อุ้ยน่ารักใช่ไหมล่ะ
ๆใช่ ตัวเองน่ารักอะไรขนาดนี้อะ
ก็เห็นตัวเอง ประจำเดือนมานี่ อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงดูทรงแล้วก็ น่าจะต้องบำรุงเยอะๆจะได้ไม่ปวดประจำเดือน แล้วก็ผิวพรรณ สดใส เต่งตึง กระชับด้วยนะ เขาเห็นของดีๆแบบเนี้ยใครก็ต้องอยากซื้อมาฝากเมียปะล่ะเนาะ
น่ารัก น่ารักขนาดนี้อะ
อืม
ขอบคุณนะตัวเอง
ไม่เป็นไร
น่ารักที่สุดเลย
เขาเต็มใจเอาเหมาหมดแผงเลย
จริงเหรอ
นี่ มีแบบไอ้นี่ด้วยนะเป็นแพ็คด้วยนี่เป็นไงดีไหมเนี่ย
นี่แบบนี้
กินยาวๆเลย
อืม ดีไหมครับ ใช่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  อืม
ตาม เอาโทรศัพท์ให้มิ้นหน่อย
อะไรนะ เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม
ไม่ได้ยินนะ
โอ้ยสงสัยหูฝาด
อืม
ต่อ
ตาม เอาโทรศัพท์ให้มิ้นหน่อย
อะไรนะเหรอ มินเรียกอะไรเปล่า ไปซ้อมต่อ เอ้ย
ไอ้ตามได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ยเอาโทรศัพท์ให้หน่อย
ได้ ได้ เฮ้ยมาลำโพงทำไมอ่ะ
นี่ ได้ยินที่พูดบ้างไหมเนี่ยที่กูพูดตั้งนานไม่ได้ยินเลยไง
พูด
กูบอกให้หยิบโทรศัพท์ให้กูหน่อยเนี่ย
ก็ เหมือนได้ยินนะแต่ตอบกลับไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครพูดเลยอะ
จะไม่พูดได้ยังไงก็พูดอยู่ในห้องน้ำนะว่าหยิบโทรศัพท์ให้กูหน่อย
ไม่ได้ยินอะ
มึงหัดไปแคะหูมึงนะตาม
ทำไมมาเรียกไกลๆล่ะ
ก็กูซีฟู้ดอยู่จะให้กูเดินออกมาได้ไงเล่า
ไม่ช่วยกูเลย
ความรักไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครต้องดูแลใครแต่มันเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันต่างหากล่ะ
เมียพี่ดุนะ
อะไรอีกทีดิ
เมียพี่ดุนะครับเนี่ย
อ๋อ แต่แป๊บนึงนะอะไรนะ
เมียพี่ดุนะครับเนี่ย
โอ้ยถ้ากินแล้วดุกว่า
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาสตรีเฟนไนตาบุญบรรเทาอาการปวดประจำเดือนช่วยฟื้นฟูระบบภายในของผู้หญิงต้องยาสตรีเฟนไนตาบุญเท่านั้นที่ผู้หญิงเลือกสามารถหาซื้อได้ที่ร้านยาชั้นนำหรือที่เพจ Facebook ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบุญ